คลิปนี้ไปซื้อของเข้าบ้านเตรียมต้อนรับแขกรับเชิญค่ะทุกคน
เป็นร้านขายของชำแถวบ้านค่ะ
ก็เลือกซื้อทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนม
แต่ก็ยังไม่หนำใจ
ก็เลยไปเลือกซื้อที่ห้างต่อค่ะ
รถแหกโค้งเกือบไม่รอด
ชะนีขี้เมาอย่างดิฉันก็ตรงไปที่โซนเครื่องดื่มก่อนเลย
จะมีแขกรับเชิญมาที่บ้านทั้งที
งานนี้ดีกรีต้องถึง
มาถึงบ้านขี้เหล้าต้องเอาให้มึนเอาให้ตึง
จะได้เมาแบบซึ้งๆอย่างประทับใจ แขกรับเชิญของเราคลิปนี้เป็นสายกินสายแดก
ขนมขบเคี้ยวก็ต้องมาค่ะ
แอบซื้อของเข้าบ้านไปในตัวด้วยนี่เห็นป้ายเซลล์ไม่ได้ตกเป็นทาสการตลาดตลอด
อัน
อีแบบสองแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจัดค่ะ
ตอนช็อปไปหยิบเพลิน
ตอนจ่ายอะเกินงบตลอด
แต่ไม่เป็นไรใจพี่มันสปอร์ต
สิ้นเดือนมาช็อตค่ะอีดอกบอกเลย แขกรับเชิญของเราในวันนี้สายแดกดาว
เป็น
TikTok ช่วงนี้นางอย่างฮอตเลยล็อกคิวมาเล่าสู่กันฟัง
มาถึงบ้านขี้เมาทั้งทีมันก็ต้องแบบว่ามีดีกรีหน่อยปะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเริ่มเลย
เออ มันก็ต้องเริ่มเลย
ทำอะไรให้หนูกินวันนี้
นี่ไงมีอะไรก็แบบใส่ใส่ไป
นี่หรอ
เออ
นิยมไทย
เราดีดีกรีถึง
โอเค
นี่ นิยมไทย ภาพอ่ะให้เดี๋ยวให้
ใส่เลยเหรอ
เออ ใส่เลย มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะ
เบื้องหลังการคุยการสัมภาษณ์นะคะ
กว่าจะได้คุยกว่าจะได้สัมภาษณ์ลุยกินกันก่อนเลยค่ะ สมแล้วนะคะเบสเบบีที่เป็นสายแดก นี่เดี๋ยวถามเบสก่อนว่า
อืม
ทำคลิปมาเนี่ยใน TikTok อะคลิปที่สร้างตัวตนมากที่สุดที่เป็นไวรัลมากที่สุดอะที่เป็นคนที่มีคนรู้จักเลยอะคลิปไหน
กินไดฟูกุ
ไดฟุกุอย่างเดียวเลยอืม
ไดฟูกุเลยเป็นต้นกำเนิดเลยที่แบบคนรู้จักเราเพราะว่าเรากินไดฟูกุแบบคำเดียวหนึ่งลูกที่แบบค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยอืม
อือหือ อืม
ก็จะเป็นเอ่อตอนนั้นเรียกว่าเป็นเป็นเหมือนเจ้าแม่ไดฟูกุที่หลายๆคนเรียกกันก็คือคนจะภาพจำของคนนะที่แบบเห็นเราก็คือเรากินไดฟูกุคำใหญ่แล้วก็ดังมาจากการกินไดฟูกุที่แบบเฮ้ยเรากินกินวันหนึ่งได้แบบเป็นสิบสิบลูกอะไรเงี้ยอืมคนก็เลยแบบจำในตรงนั้นไป
อ่าฮะ อืม อืม ก็คือกินไดฟุกุแล้วก็กินคำใหญ่
ใช่ประมาณนั้น
ก็เลยแบบว่าเป็นที่รู้จักจากคลิปนี้เลย
นั้นเลย
จริงๆจะบอกว่าคล้ายๆพี่เบิ้มตรงที่อะไรรู้ป่ะที่ปังจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะไม่ใช่ชงเหล้าเลยนะเว้ย
อ่าฮะพี่เบิ้มแบบดังมาจากอะไร
เอ อกูปักคอสติส
แล้วทำไมถึงมาชงเหล้าได้พี่เบิ้ม
แดกอยู่แล้วไงแดกทุกวี่ทุกวันแบบ feel แบบว่าแล้วตอนนั้นอ่ะคลิปที่เป็นที่รู้จักจริงๆอ่ะมันเป็นชีวิตประจำวันของเราที่ร้านเราอ่ะมันเปิดตรงข้ามกับบ้านแม่แล้วเขาก็มานั่งกินเหล้ากันพอนั่งกินเหล้าเสร็จแบบอีนี่สไตล์แบบพวกชอบแดกของฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็เอากับแก้เออเอากับแก้มหากับแก้มไปแลกกับเหล้า
อืม ธรรมดา อืม
คลิปนั้นก็เป็นรองลงมาที่ที่เป็นที่รู้จัก
เหล้าที่พี่เบิร์ที่พี่เบิ้มทำอันไหนอร่อยสุด
อุ้ยจะบอกว่าคำถามนี้ดีเหล้าอ่ะมันไม่มีอันไหนอร่อยที่สุดมันมีแค่ว่าถูกใจใคร
อื
มากที่สุดเพราะว่ารสนิยมของคนดื่มไม่เหมือนกัน
ม อ่ะฮะ
เหล้าเนี่ยแม่งจำแนกออกได้หลายประเภทมากนึกออกไหม
งั้นหนูกินหนูกินกินอีกได้ไหม
ฮะ
หนูหิวกินอีกได้ไหม
ได้ดิโธ
เลยเหรอ่
แดกให้เต็มที่ขี้เต็มเกงเลย
อืมไหนๆก็มาแล้วเนาะก็ไหนก็มาแล้วกินให้คุ้มมาเนาะ
เนี่ยเรามือแล้วนะ เออ เราจะบอกว่าตัวไหนอร่อยที่สุดจากจากปากเราคนเดียวไม่ได้อะ
เทสโก้อร่อยมากทุกคน
เอาอีดอกแย่งซีนกู
<laughs> เอาโอเคแล้วต่อแล้วต่อ
ไม่เออก็ก็ประมาณนี้แหละก็คือว่า บางคนชอบ ค็อกเทลบางคนชอบแบบมาการีต้าบางคนชอบแบบ feel นมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวก
อืม
เอ่อ piña colada หรือพวกแบบว่า Baileys milk Kahlua milk อะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ารู้จักไหม
จริงป้ากูใช้ศัพท์ยากเกินไปอะ
ยากแม่
sorry sorry ก็คือค็อกเทลถ้าถ้าเราแบ่งเครื่องดื่มออกมาผสมมันก็คือค็อกเทล
อืม
ค็อกเทลแม่งก็มีหลากหลายสไตล์อีก
อ่ามีหลายรูปแบบอ่ะฮะ
เออคือเราจะมาบอกไม่ได้ว่าเครื่องดื่มแบบไหนที่ที่ที่เราทำออกมาแล้วมันอร่อยที่สุด
อืม
ถูกปากใครมากที่สุดเฮ้ยอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาเนี้ยไปทำค็อกเทลให้ดู
อ่ะรอดู
เออรอดู
เฮ้ยอันนี้มันทำ rainbow แล้วหนูชอบกิน rainbow
เอ้ยรอดูเลย
rainbow
เรนโบว์นิยมไทย
ขอหนึ่ง
เอ้ยจัดปุย เกินปุยมุย
เนี่ย
กูเพิ่งเห็นคลิปต้นฉบับ
เป็นเป็นคนแก่แล้วยังทำตัววัยรุ่นก็อย่างเงี้ยแหละ ก็ถ้าใครมีแบบว่ามีลูกมีหลานก็ฝากดูแลคุณแม่อะไรอย่างงี้ด้วยนะนะ
อ่ะ ดูแลกันไปเนอะมึงคนน่ะ ชอบคิดว่าแบบเป็นเหล้าขาว
เออเอออ่ะส่วนตัวคิดเหมือนกัน
อ่ะ อันนี้กูบอกก่อนคนน่ะชอบคิดว่านิยมไทยอ่ะเป็น feel แบบเหล้าขาวที่ต้องแบบว่า ซัดเข้าไปกักเดียวแล้วเมาเลยมึงลองเปิดใจดูอันเนี้ย สมมุติว่า
หนูไม่รู้
มึง มึงไม่รู้
อ่ะ
มึงไม่เห็นตอนกูเท
อืม
แล้วมึงลองแดกดูเนี่ย ก็ค็อกเทลดีๆนี่เอง
เฮ้ยมันดี
เห็นปะ
ไม่รู้ละอุ้ยนี่เล่าข่าวเหรอ
<laughs> คือคือคนอ่ะชอบแบบว่าไปคิดว่ามันเป็นแบบ feel เหล้าขาวอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่มันเอามาแบบ mix สไตล์ค็อกเทลได้หลากหลายสไตล์เลย นั่นไงเนี่ยพอแดกอย่างเงี้ยก็เป็น feel ค็อกเทลเลยกูบอกเลย
ใช่มันจะกลายเป็น feel เหมือนแบบเอออีกแบบหนึ่งเลย
เออคือมึงเข้าใจปะ
แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังก็
ใช่ เออแล้วก็จะบอกว่าเรื่องเนี้ยแม่งอยู่ที่วิธีการนำเสนอเว้ย
หนูอยากรู้ว่าตอนที่โดนพูดโดนแบบแซะเยอะๆเป็นยังไง ใช่ไหม
เรื่องนี้แม่งพูดยากว่ะถามว่าเครียดไหมแม่งก็เครียดเนาะโดนบูลลี่หน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่มันจะศัลยกรรมครั้งที่สามที่สี่อะ
สามร้อยเท่าไหร่นะ เอา
<laughs> ครั้งที่ห้าพอ
โอเค
ก็คือว่าก็คือเหมือนตอนครั้งที่สองอ่ะเออเหมือนตอนหน้าที่สองอ่ะคือหน้ามันพุ่งไงจมูกมันโด่งพุ่งแต่ว่าเวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันดูสวยมันดูมีมิติแต่ทีนี้กูอ่ะก็มีความรู้สึกว่ามันทื่อ
ทริปเปิลห้า อ่า อืม
พอมันทื่อปุ๊บ
<coughs> กูก็ตัดสินใจแก้หน้าอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นว่ามึงรู้ว่า กูอะตัดสินใจ แบบเก็บตังค์ไปทำจมูกครั้งที่สามเกือบหนึ่งแสนบาทมันมึงคิดดูนะ
ไม่แต่ว่าถ้าราคานี้ต้องจบแล้วป่ะ
เออความคาดหวังของกูตอนนั้นอะอุ้ยเฮียกูศัลยกรรมเกือบแสนแม่งก็แม่งเฮียแทบเทียบกับเกาหลีได้เลยอะถูกปะ กูก็อืม หมอเนี้ยทำให้กูปังแน่ๆอีดอกรีวิวดีคือมึงต้องศึกษาเยอะๆถ้ามึงจะศัลยกรรมกูพูดอย่างนี้เลยถ้าศัลยกรรมมึงศึกษาให้ดีศึกษาให้ละเอียด
อ่า
ศึกษาจากคนรอบข้างได้อะแม่งยิ่งดีเลยว่าเฮ้ยมึงดูฝีมือเนี่ยดดูจากของจริงอะดูจากของจริงเลยว่าเฮ้ยทำแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง
ใช่
ครั้งที่สามเนี่ยหน้ากูหักคือตอนนั้นน่ะคือใจกูอะ คือมันแค่ทื่อแต่มันโด่งมันสวยมันมันถ่ายรูปสวยถ่ายคลิปสวยหน้ามีมิติแต่แค่ว่าในชีวิตจริงอะหน้ามันดูแข็งแข็งอะ
ไป อืม ชีวิตจริงพาเอ็มรู้
เออเสร็จปึ้งก็มาจมูกที่สี่คือตอนนั้นน่ะมันมีปัญหาหลายอย่างพอกูแก้จมูกครั้งที่สามใช่ไหมตอนที่แก้จมูกครั้งที่สามเนี่ยเสือกสารและแน่ไปใส่เพจ ไปใส่หน้าผากต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะถ้าคนเห็นอย่าตกใจซึ่งเพจหน้าผากสมัยนี้ได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว
หน้าผาก เป็นแบบไหนอ่ะ
เฮ้ยเล็กบางสวยมากคือคือแบบอยากโดนเลยอะทีเนี้ยอันเนี้ย
อืม
กับหน้าผากอันเนี้ย มันไปไม่รอดหน้ามันหักหนักมาก
อือหือ
มันก็เลยเกิดการศัลยกรรมครั้งที่สี่เวลาใครเจอกูอะ เฮ้ยทำไมหน้ามึงหักขนาดนั้นอะ มึงเฟลป่ะ
อ่ะเฟล
โคตรเหี้ย
ไม่แค่ทักปุ๊บอะเกี่ยวอะไรที่เราเราไปทำงานกายให้มันดีขึ้นแต่พอคนทักปุ๊บ
เออ เออ
เราเสีย self แล้ว
ถามว่ากูส่องกระจกอ่ะกูก็เห็นหน้าตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
กูก็รู้อยู่แล้วอ่ะแต่โดนแบบว่า ทับถมทับถมลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอีหุยอีเหี้ยแบบหนักหน่วงอ่ะอีดอกพูดน้ำตาจะไหลอีเหี้ย กูทำหน้าผากเดือนสิงหากูไปเอาดอกกูไปเอาออกเดือนมกรา เสร็จไปเสร็จมาปุ๊บกูก็ยังโดนทักว่าเหมือนแม่น้ำหนึ่งบ้าง ไม่ไม่แต่กูไม่ได้ว่าแบบแม่น้ำหนึ่งเขาไม่นี่นะแต่กูแค่มีความรู้สึกว่าหน้ากูแม่งโหลอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้ากูเหมือนป้าแตนบ้างเมียลุงพล
อืม อืมอืมอืม
เอ อ เรื่องราวอ่ะมันก็เป็นมหากาพย์ประมาณนี้ค่ะ
เป็น ตอนแรกคิดว่าเป็นกูอะเหนื่อยและลำบากนะชีวิตมาเป็นพี่เบิ้มอะอืม
เป็นกูเหนื่อยกว่า วันนี้แบบเราคุยกันมาเนิ่นนานแล้วเนาะก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้า อยากจะให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญก็ลองคอมเมนต์กันนะคะแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
อืม
จบจบช่วยกูจบหน่อยเคลียร์อุ้ยอุ้ยอีดอกเนี่ยเนียนเนียน
อืม มากมันอร่อยอ่ะ
ได้ค่ะ
อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาได้เลยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ
เตรียมเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ยัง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 อุ้ยอุ้ยอีพ่อ
แม่ทำให้มันอย่างนี้ดิ ทำอะไรไม่เรียบร้อยเลยนะ
เออ
รู้จะอร่อยไหม